ผมไม่เคยนึกเลยให้ตายโหงตายห่า ว่าไอ้กระทรวงการต่างประเทศไทยแม่งจะเหี้ยขนาดนี้ รวมทั้งอนุทินชาญวีรกุล มันจะโง่อย่างนี้ เสือกมาประชุม เจ บี ซี แสดงว่าในประเทศไทยแม่งมีคนทรยศ อาจจะให้ข้อมูลที่ผิดกับอนุทินชาญวีรกุล แต่คุณเสือกเป็นนายก แล้วคุณเสือกโง่อย่างนี้ เห็นหรือยังว่าไอ้นักการเมืองนี่แม่งทำให้ชาติบ้านเมืองพินาศฉิบหาย อธิปไตยไทยแม่งไม่สนใจเลยแม่งบอกว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ยอมเสีย นั่นคือน้ำลายเหม็นเน่าบูดของมันที่มันพูดเพื่อหาเสียง โทษนะท่านผู้ชมมันเหี้ยกันจริงๆ ปริญญาสันติภาพที่มาเลเซีย ข้อแรก <coughs> คุณอนุทินคงไม่ได้สังเกต แต่ผมสังเกต เวลาทีวีเนี่ยจับภาพคุณอนุทินขึ้นโพเดียมเพื่อพูดเนี่ย ไม่ได้ถ่ายคุณอนุทินเลยแม้แต่นิดเดียว กับยิงภาพไปถ่ายในการสนทนากันระหว่างนายฮุนมาเน็ตกับประธานาธิบดีทรัมป์ คุณอนุทินไม่มีความสำคัญเลยในสายตาของทรัมป์ งานนี้เป็นงานภูมิรัฐศาสตร์ที่อเมริกาต้องการออกมาฟาดฟันจีน แล้วก็ใช้ไทยเป็นเครื่องมือ อนุทินจะรู้หรือไม่รู้ผมไม่รู้ แต่ผมรู้แต่ว่า นายกกัมพูชาฮุนมาเน็ตฉลาดกว่าอนุทินชาญวีรกุล มากมายหลายร้อยเท่า และคนที่ทำงานเรื่องต่างประเทศให้กับเขมรนั้น มันรักชาติรักแผ่นดินของมันมากกว่าคนในกระทรวงการต่างประเทศไทย นะ เอาละผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ในการลงนามปริญญาสันติภาพที่มาเลเซียเมื่อวานเนี้ย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะฮะ ตุลาคม มันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมรู้ไหม มันจะทำให้ชาวบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วไม่สามารถเอาที่ดินของตัวเองคืนได้อีกแล้ว จากเดิมที่ อาร์ บี ซี ประกาศให้เขมรต้องถอยออกไป แต่กลับกลายเป็นว่าต้องหาหลักเขตแดนใหม่ สุดท้าย ชาวบ้านหนองจานที่เป็นคนไทยก็จะไม่ได้ที่ดินสูญเสียไป สี่สิบ ปีคืน อีก สิบ ปีก็ยังอาจจะไม่ได้คืน เรื่องที่สอง อนุทินอ้างว่าเดี๋ยวการกำหนดเขตแดนด้วยลีด้า ระบบกำหนดเขตแดนมาแทนแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ท่านผู้ชมรู้ไหมไอ้คำว่าลีด้ามันเกิดขึ้นจากไหน มันเกิดขึ้นจากกระทรวงการต่างประเทศ แล้วใช้ในทรงฤทธิ์เนี่ย เป็นเครื่องมือกระทรวงต่างประเทศเพื่อเผยแพร่ไป ผมถึงบอกว่านายอนุทินเนี่ยถ้าไม่โง่ ก็คงจะรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าพูดอย่างให้เกียรติหน่อยก็คือรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ผมว่าเป็นคนโง่มากกว่า นะฮะ เป็นถึงนายกรัฐมนตรีแล้วโดนกระทรวงการต่างประเทศแม่งหลอก บุบพูดนายอนุทินพูดมาได้ไงว่าจะใช้ดีด้ามาแทนที่แผนที่หนึ่งต่อสองแสน นี่เป็นการพูดกันต่อๆกันไปของกระทรวงการต่างประเทศ เพราะถ้านายอนุทินฉลาดนิดนึงหรือว่ามีคนที่รู้เรื่องนี้ดี พูดอธิบายนายอนุทินฟังก็จะเห็นว่า ที โอ อาร์ สอง ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลย เพราะ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ที่กำกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นั้น อ้างชัดเจนว่าทุกอย่างต้องอ้างอิงตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพราะฉะนั้นคุณจะใช้ระบบดีล่าลีด้าหรือระบบอะไรก็ตามในโลกนี้ที่คุณหมั่นคิดขึ้นมา เพื่อปกป้อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ก็หนีไม่พ้น ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ที่ระบุว่าต้องใช้มาตราหนึ่งต่อสองแสน คุณอนุทินครับ คุณไม่เข้าใจตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ผมเห็นทีละเรื่องเรื่องโน้นเรื่องนี้คุณเก่งเหลือเกินรู้เรื่องแม่งหมดทุกเรื่อง แต่พอมาเรื่องนี้คุณเสือกโง่ ก็ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ที่กำกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม บอกว่า คุณจะใช้อะไรก็ตามทุกอย่างต้องอ้างอิงจากแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะใช้ซุปเปอร์ลีด้า ก็ไม่มีความหมายเพราะต้องกลับไปอ้างอิงหนึ่งต่อสองแสน ข้อที่สามรั้วกั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ดำริให้สร้างขึ้นจากกองทุนหทัยทิพย์ ตอนนี้ระดมเงินมาได้สองร้อยกว่าล้านบาทแล้ว อาจจะไม่ได้สร้างเพราะต้องรอการอนุมัติ จากเดิมที่เราสามารถสร้างได้เลยเองเพราะกัมพูชาละเมิดเราก่อนก็มึงละเมิดกูก่อนกูต้องสร้างรั้วได้ทันทีเลยตอนนี้ไม่ได้แล้ว ก็เพราะว่าไอ้ เจ บี ซี ที่เราเตือนแล้วเตือนอีกบอกอย่าประชุม แล้วก็ให้ใช้มาตราหกสิบของอนุสัญอนุสนธิสัญญาเวียนนาปีหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้า ยกเลิก เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม ก็เสือกไม่ฟัง เสือกไม่ฟัง ปล่อยให้ไอ้ประสาทประสาทวินิจฉัยซึ่งเป็นคนไทยใจเขมร และอยู่กระทรวงการต่างประเทศและไอ้คนกระทรวงการต่างประเทศเกือบจะทั้งหมด แม่งหลอกเอาไปประชุมเมื่อคุณประชุมแล้วก็ถ้าคุณยอมรับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม โดยที่คุณสละสิทธิ์มาตราหกสิบ ของอนุสัญญา กรุงเวียนนาปี หนึ่งเก้าหกเก้า ที่ระบุชัดเจน ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี้ละเมิดมาตรา หกสิบ คือก่อให้เกิดสงครามหรือว่าบุกรุกอีกฝ่ายหนึ่งก่อน อีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาสนธิสัญญาได้ แค่นี้เองท่านผู้ชม แสดงว่าอะไรมาแสดงว่าเรามีนายกรัฐมนตรีที่แม่งโง่ โคตรโง่เลย และเป็นนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่ กำลังจะทำให้ชาติไทยเสียสูญเสียดินแดนอย่างชัดเจนอีกถึงแม้ว่าจะไม่อยู่อีกต่อไปอีกหน่อยไทยก็ต้องเสียดินแดนเพราะความโง่ของพวกคุณ ไม่รู้จักฉกฉวยโอกาสในโอกาสที่เปิดให้ประเทศไทยยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อกัมพูชามันละเมิดเราก่อนด้วยการโจมตีเราก่อนเราสามารถสร้างเองได้เลย เพราะมันโจมตีพลเรือนวางทุ่นระเบิดในดินแดนไทยตอนนี้กลายเป็นว่าเราจะสร้างกำแพงหรือเปลี่ยนแปลงพื้นที่ เราต้องไปขออนุญาตพวกมัน ซึ่งมันไม่มีทางอนุญาตแน่นอน ท่านผู้ชมเห็นหรือยังคุณอนุทินครับคุณเห็นหรือยังว่าคุณเนี่ยโง่จริงหรือเปล่า หรือคุณแกล้งโง่ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่โคตรโง่เลยที่ทำให้ไทยต้องเสียดินแดน จากการสร้างรั้วป้องกันอธิปไตยไทย คุณเนี่ยแหละเป็นตัวการคุณอนุทิน มีคนบางคนเฮาเลียนบอกว่าโอ๊ยต้องปล่อยให้อนุทินทำไปเขารู้ดีเขารู้ดีอะไรกัน ถ้าเขารู้ดีเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก ข้อที่สี่ภูมะเขือกับพื้นที่รวมสิบเอ็ดจุดที่กองทัพไทยยึดมาได้ทหารไทยตายไปเกือบยี่สิบคน บาดเจ็บหลายสิบ เราจะเอาไงกันต่อ เพราะคุณเสือกไปลงนามในปริญญาเมื่อวานระบุชัดเจนว่าให้ถอนกำลังถอนอาวุธหนักทั้งหมด เมื่อถอนออกมาแล้ว วันหน้าถ้ามายกเลิก เอ็ม โอ ยู กัมพูชาจะบอกสิบเอ็ดจุดนี้เป็นแผ่นดินของมันอีกเหมือนเดิม ตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ไม่มีเรดาร์มาเกี่ยวข้อง คุณอนุทินคุณจะทำยังไง พี่น้องประชาชนจะทำไง ครอบครัวทหารทหารที่เสียชีวิตไป เกือบยี่สิบคนที่ขาขาดอีกหลายคน ประชาชนคนไทยจะทำไงดวงวิญญาณของสมเด็จพระพันปีหลวงจะรู้สึกยังไงกับพวกมึง ไอ้คนขายชาติทั้งหลาย เพราะหลัง เจ บี ซี ลงนามไปแล้วแม่ทัพกุ้งบอกอาจารย์ประเทศว่าไม่มีรบกันแล้วครับอาจารย์ เพราะถ้าถอยวุธหนักแล้วมันจะรบกันยังไง ส่วนปราสาทตาควายไม่ได้คืนอีกแล้วช่องอานม้าที่ยึดไปครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้คืนเช่นกันจะเสียไปเพิ่มด้วย ท่านผู้ชมครับ กระทรวงการต่างประเทศและอนุทินชาญวีรกูลคือกลุ่มพวกคนขายชาติผมฟันธงไว้ตรงนี้ คุณอนุทิน ท่านผู้ชมจำเอาไว้ ใส่ใจ ว่าวันข้างหน้าเมื่อเราต้องคืนภูมะเขือเราต้องคืนช่องอานม้า นั่นคือการขายชาติโดยฝีมือของนายกรัฐมนตรีคนที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุล อนุทินชาญวีรกุลคือคนขายชาติ นายกรัฐมนตรีที่ขายชาติขายชาติขายชาติ ข้อห้าแสดงว่ากระทรวงการต่างประเทศนั้นวางยาคุณอนุทินนายกรัฐมนตรี ยังมีการสอดไส้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยสหรัฐกับแร่ธาตุหายากอีกด้วย เราไปเซ็นสัญญาสันติภาพนะ เรื่องการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู ทำให้อเมริกาเข้ามาหาแร่ธาตุหายากไม่ได้อยู่ในหัวข้อเลยนะแม้แต่นิดเดียวไม่ได้อยู่ในวาระนะคุณเซ็นไปทำไม ทำไมกระทรวงต่างประเทศไม่บอกทางอเมริกาว่าเราขอไม่รับการเซ็น เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่ธาตุแร่แร่ธาตุหายาก เพราะไทยมีแร่ธาตุหายากทำไมไม่เซ็นกัมพูชาเพราะกัมพูชาไม่มี แล้วไทยมีแร่ธาตุหายากถ้ากลั่นออกมาแล้วกรองออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับแร่ธาตุหายากที่ประเทศไทยมีอยู่อันดับประมาณห้าหรือหกในโลกนี้ แน่นอนจีนอยู่อันดับหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ แล้วพอเราเซ็นแล้วเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรเลยการให้สัมปทานเหมืองแร่ ท่านผู้ชมรู้มาเฉพาะเหมืองทองอัคราเนี่ย แม่งทำลายสิ่งแวดล้อมประเทศไทยไปขนาดไหน ชาวบ้านมีพื้นที่อยู่แถวนั้นเป็นหมื่นๆไร่เป็นแสนไร่อยู่ไม่ได้ และไอ้แร่ธาตุหายากเนี่ยเวลามันขุดมันต้องทำลายพื้นที่มันสร้างมลภาวะกับสิ่งแวดล้อม ต่อเนื่องไปอีกนานแสนนาน เรานี่นะประเทศไทยแม่งเป็นประเทศที่เรือหายตายโหง กัมพูชานะแม่งได้ตรงๆงานนี้เพราะทำไม เพราะกัมพูชาเนี่ยมันนั่งเกาก้นเกาไข่มันบอกโอ้โหไอ้คนไทยแม่งโง่จริงๆเสือกมีประชุม เจ บี ซี เพราะถ้ามันไม่ประชุม เจ บี ซี เราไม่รู้จะทำยังไงได้เพราะมันยังมีสิทธิ์ที่จะใช้มาตราหกสิบได้นี่มันเสือกมาประชุม เจ บี ซี แสดงว่าในประเทศไทยแม่งมีคนทรยศ อาจจะให้ข้อมูลที่ผิดกับอนุทินชาญวีรกุลแต่คุณเสือกเป็นนายกและคุณเสือกโง่อย่างนี้คุณก็ต้องอยู่ในเส้นทางของกลุ่มคนที่ร่วมกันขายชาติ พอเราประชุม เจ บี ซี กัมพูชามันก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเกาไข่บอกว่า แสดงว่าเราตั้งใจสละ มาตราหกสิบของอนุสัญญา กรุงเวียนนา บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วก็ผลักดันไม่ได้ แค่เฉลยศึกสงคราม สิบแปด คนอนุทินก็ลำบากลำบากแล้วเพราะกัมพูชาจะกดดันให้ส่งกลับทันที แม้ตามรัฐบาลจะพยายามว่าแก้ดำเนินการตามข้อตกลงสี่ข้อก่อนถึงจะส่งกลับไปได้แม่งท่านผู้ชมครับ ผมไม่เคยนึกเลยให้ตายโหงตายหา ว่าไอ้กระทรวงการต่างประเทศไทยแม่งจะเหี้ยขนาดนี้ รวมทั้งอนุทินชาญวีรกุลมันจะโง่อย่างนี้ ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าไอ้นักการเมืองนี่แม่งทำให้ชาติบ้านเมืองพินาศฉิบหาย หาแต่เสียง อธิปไตยไทยแม่งไม่สนใจเลยแม่งบอกว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ยอมเสียนั่นคือน้ำลายเหม็นเน่าบูดของมันที่มันพูดเพื่อหาเสียงเอาเสียงท่าน อนุทินแม่งไม่กล้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามแต่ก็ส่งไอ้ชัยชนกชิดชอบลูกเนวิน ออกมาพูดแทน ว่า ต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทำไมมันถึงพูดอย่างนั้นเพราะกระแส เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม มันแรง มันแรงมันอยากจะได้แสงไง คุณเนวินชิดชอบคุณต้องตบปากลูกชายคุณซะหน่อยชัยชนก คุณเนวินชิดชอบคุณก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการที่ทำให้ไทยจะเสียอธิปไตย ไปในอนาคตท่านผู้ชมครับฟันธงไม่ได้เลย จารึกไม่ได้เลย ถึงผมตายไปแล้วนี่นะฮะ ไทยจะเสียดินแดงแน่นอนจาก เอ็ม ยู สองสี่สาม ถ้าผมผิดพูดผิดคุณขุดศพผมมาเลยหรือคุณเอาไอ้อังคารถ้าผมเผาผมจะสั่งลูกชายผมทิ้งเอาไว้ เก็บไว้ส่วนหนึ่งถ้าผมพูดผิดในอนาคตข้างหน้าไม่เกินสิบปีข้างหน้านี้ ถ้าไทยไม่เสียดินแดนเพิ่มเติมจาก ไอ เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม ให้เอาอังคารของผมที่เผาแล้วเนี่ย เอาไปเทลงชักโครก มันโทษนะท่านผู้ชมมันเหี้ยกันจริงๆเมืองไทยมีทหารที่รักชาติรักบ้านเมืองไหม ผมถามดิ ที่รักอธิปไตยไหมที่ไม่ยอมเสียดินแดนไหมถ้ามียึดอำนาจแม่งเลย เตะไอ้พวกนักการเมืองส้นตีนพวกนี้ออกไปยุบกระทรวงการต่างประเทศจับไอ้ประสาทประสาทวินิจฉัยขึ้นดำเนินคดีข้อหาขายชาติ แล้วเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศระดับอธิบดีกรมสนธิสัญญาเอามันขึ้นศาลข้อหาขายชาติ ยึดอำนาจมาเลยผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งถ้ายังมีนักการเมืองบริหารชาติบ้านเมืองอยู่มีอำนาจตามกฎหมาย เมืองไทยแม่ง ชิบหายตายโหงเรือหายตายโหงท่านผู้ชมครับ นี่คือความเจ็บช้ำน้ำใจของผม ยังมี อีกเยอะแยะไปหมด พวกกระทรวงการต่างประเทศ คุณแน่จริงทำไมคุณไม่ตอบคำถาม สี่ห้า ข้อ ไม่ตอบเลย ข้อแรกทำไมยังยึดหนึ่งต่อสองแสนอยู่ ทำไมก็ถ้าคุณอ้างไม่ใช่แล้วว่าเออหนึ่งต่อห้าหมื่นเราใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วทำไมเราต้องยอมหนึ่งต่อสองแสน ก็ในเมื่อคุณยกเลิกหนึ่งต่อสองแสนได้คุณทำไมไม่ทำ จากอนุสัญญากรุงเวียนนาปีหนึ่งเก้าหกเก้ามาตราหกสิบ คุณเสือกไปประชุม เจ บี ซี เพื่อให้เราสละสิทธิ์ตรงนั้นไปกระทรวงการต่างประเทศพวกคุณนี่แม่งเฮี้ยจริงๆเฮี้ยจริงๆคุณอายมั้งหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับจำมันให้ดีนะไอ้ประสาทประสาทวินิจฉัยบอกลูกบอกหลานไปอีกหน่อยถ้าบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงต้องเอาแม่งขึ้นศาลให้ได้ ข้อหามีส่วนร่วมในการขายชาติ ท่านผู้ชมครับ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ทำไมกระทรวงต่างประเทศ อ่านไม่ออกหรือไง ว่าคุณจะใช้ระบบอะไรก็ตามในที่สุดก็ต้องยึดกลับไปที่หนึ่งต่อสองแสน มีหนำซ้ำในข้อห้า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ระบุว่า ไม่ให้เจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายเข้าไปในพื้นที่ที่พิพาทอยู่แต่ว่าพลเรือนไม่ห้าม เราไม่เคยใช้พลเรือนเราเข้าไปลุกที่มันมีแต่เขมรแม่งใช้คนของมันบุกเข้ามาในที่เราตลอดเวลาแล้วไอ้ที่หายไปสิบเอ็ดจุดเราต้องยึดคืนก็เพราะเหตุนี้ ก็เพราะเหตุมาตราห้า เฮ้ยประสาทประสาทวินิจฉัย พวกมึงประท้วงมาสี่ร้อยกว่าแผ่น เสียกระดาษ เอ สี่ ไป และไอ้คนที่บอกว่าอ๋อ เอ็ม โอ ยู วันนี้อย่างอย่างน้อยมันทำให้เรามีทวงสิทธิ์แต่ก็มึงทวงสิทธิ์มาสี่ร้อยกว่าครั้งแล้วเขาไม่ฟังมึงมึงจะทำยังไงอ่ะมึงจะทวงสิทธิ์อีกต่อไปแล้วถึงลูกถึงหลานมึงต่อไปหรือยังไงวะหรือถึงจนกระทั่งเมืองไทยแม่งไม่มีแผ่นดินจะเหลือให้อยู่แล้ว ขอโทษท่านผู้ชมครับไอ้ควาย คือมันไม่ได้โง่อย่างนี้หรอกแต่มันมีวาระซ่อนเร้น มันไม่ได้จริงใจต่อชาติบ้านเมืองเลยท่านผู้ชม